สี่สามสองอ่ะเหมือนล่าสุดเหมือนรถโดนเฉี่ยวเหรอ
คือจริงๆไม่ได้แบบว่ามีคู่กรณีครับ
อ้าว
ก็คือชนครูดกับเสาคอนโด
คู่อ๋อเสาคือคู่กรณี
เสาคือคู่กรณี
มันไปเกิดเหตุการณ์ได้ไงโดม
คือ มันก็คือมันเป็นจังหวะแบบเบลอๆครับเบลอๆเม่อเม่อจังหวะเที่ยงคืนดึกๆแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ผมเพิ่งย้ายย้ายคอนโดใหม่ด้วย ทีนี้ก็เลยยังไม่ค่อย
ไม่คุ้นเสา
เออยังไม่ค่อยคุ้นกับทางที่มันแบบขึ้นลงอะไรเงี้ยครับ ก็เลยอ่ะไปชิมมันสักหน่อย
เออแต่
ง่วงด้วยหรือเปล่าคะช่วงนั้น
อันเอออันนี้มันเป็น
ง่วงด้วย จริงๆก็มันก็เป็นเป็นเป็นช่วงที่ พอมันดึกๆอะไรอย่างเงี้ยในในช่วงนี้ครับเราก็ต้องยอมรับว่าเออตัวเราเองก็ทำงานหนักมากๆเลยก็มีคนถาม ถึงแบบเป็นห่วงแหละว่าว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันแบบเราบาดเจ็บอะไรตรงไหนไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถามไปถึงว่าเออทำไมถึงชนอะไรเงี้ยอย่างแม่เงี้ยเขาก็จะถามแล้วว่าเออทำไมถึงชนอะไรเงี้ย
ตื่นเลยไหมตอนนั้น
ตื่นเลยจากตอนแรกก็คือเบลอๆอยู่ตอนนี้ก็คือตื่นเลย
คุมสติยังไงบ้างครับโดมแล้วกัน
อันนี้มัน เออมันเป็นแบบเหมือนหลับในเลยนะ
ก่อนอื่นก็คือต้องถอยก่อน <laughs> ก่อนอื่นคือมันพอมันพอมันชนไปปุ๊บมันฝัง
อ่าฮะ
เสามันฝังเข้าไปเลยในในในประตูเรา
เออ
ตอนถอยนี่ใจเป็นไงคะ
ก็คือยังไงมันก็ต้องมีเสียงดังยังไงมันก็ต้องเจ็บอยู่แล้วแล้วก็ค่อยๆถอยออกมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกแล้วแหละว่ายังไงมันก็น่าจะหนักมากเลยก็วิ่งลงไปดูครับก็ยุบไปเลยครับประตูข้างๆก็ยุบเข้าไปเลยอะไรเงี้ย
กับรถยนต์นี้เป็นอุบัติเหตุครั้งแรกเลยไหมครับพี่โดม
แบบเหมือน
จริงๆก็มีเฉี่ยวชนแบบนี้อยู่บ้างครับแต่ว่านานแล้วที่ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้อันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่แบบรู้สึกว่าชนแล้วตื่น
เออแต่อันนี้มันคล้ายเหมือนจะหลับในด้วยหรือเปล่า
เออเราทำงานหนัก
ครับ
คืออันนี้มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นเอออาจจะเม่อเม่อเบลอเบลออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใช่แล้วแล้วก็มันจริงๆมันไม่ได้แบบเป็นการขับระยะทางไกลเลยอ่ะมันคืออยู่ในคอนโดแล้วแต่ว่าเราเองอ่ะไม่ได้ระวังมากกว่าแล้วก็บวกกับว่าเราก็รู้สึกว่าแบบเออมันก็เหนื่อยๆมาแล้วกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็คง
เออ เออ
มีโอกาสที่มันเป็นไปได้
ไปศูนย์ยัง
รถไปศูนย์นะครับเพราะว่ายังกลัวเดี๋ยวต้องใช้รถอยู่ในสองสามวันนี้
ความเสียหายของทางคอนโดมีเกิดขึ้นไหมคะ
เสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าเรียกร้องอะไรมาไหมคะ
ตอนนี้ ทำได้แค่ยกมือขอขอโทษแต่ว่าจริงๆก็คือมันเป็นเสาปูนแหละครับมันเป็นเสาปูนแล้วตัวเราไปชนเนี่ยปูนเขาไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลย
เออแต่รถเรา
มีเรานี่แหละที่ใจบอบสลายอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออแบบนี้มันกลัวเออ
ลูกรักลูกรักเป็นไง
ลุกลักลุกลักครับ
มันกลัวเลยไหมเพราะว่ามันก็คือแบบมันก็เสี่ยงนะบางทีทำงาน
ก็ทำให้เรารู้สึกอยากจะขับรถให้มันให้มันให้มันระวังมากขึ้นแล้วก็ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มดูแลตัวเองในในมุมของการนอนแล้วรู้สึกว่าเออบางทีถ้าสมมติถ้าตอนนี้มันยังเป็นแค่การชนที่ไม่มีคู่กรณีแต่ทั้งวันหนึ่งมันชนแล้วมันมีรถ
เออ อืม
ชนเข้ามาหนักแล้วมีคนอื่นด้วยมีคนบาดเจ็บด้วยเราเองจะเป็นคนที่แบบรู้สึกรู้สึกแย่มาก
บวกกับช่วงนี้ช่วงเป็นช่วงดวงตกพี่โดมด้วยป่ะคะหรือยังไง
ถ้าถามว่าดวงตกไหมชงเหรอปีนี้ไม่ได้ชงครับปีนี้ไม่ได้ชงแต่ว่าคงเป็นเรื่องแบบว่าความรู้สึกที่ว่าทำงานหนักมากกว่าฐานะตอนนี้คืองานเยอะมากๆครับในในมุมของเบื้องหน้าด้วยแล้วก็เบื้องหลังด้วย
เราต้องลดลงนะคะพี่โดมให้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็พยายามที่จะลดลงครับลดลงในแง่นี้ก็คือว่าอยากให้วางแพลนดีๆอะไรเงี้ยว่าอาทิตย์นึงเราจะทำงานเอ่อเบื้องหน้าประมาณเท่าไหร่เบื้องหลังประมาณเท่าไหร่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงไหมคะพี่โดม
เป็นห่วงเป็นห่วงอยู่แล้วเขาก็ต้องรู้สึกว่าเอออุบัติเหตุมันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเขาต้องเป็นห่วงเป็นธรรมดาครับแต่ว่าเขาก็เป็นห่วงรถด้วย ว่าเออเราจะยังไงดีอะไรเงี้ย
จะต้องเข้าวัดทำบุญเลยไหมฮะล้าง
คิดว่าครับมีคุยคุยไว้กับที่ที่ทำงานด้วยเหมือนกันว่าจริงๆในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเราก็อยากจะเสริมความสิริมงคลอะไรบางอย่างด้วยในการเริ่มงานใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็ก็คงอยากจะไปทำบุญกัน
นิดหนึ่ง
มีมีเหตุการณ์อะไรก่อนหน้านี้ด้วยไหมคะแบบว่าที่มันเป็น
อีกทีครับ
นอกจากรถยนต์อะไรอย่างเงี้ย
เฉียวชนหรือนอกจากรถชน
ผมว่ามันเป็นความเป็นความติดติดขัดขัดมากกว่าในเรื่องของงานด้วยนะครับในเรื่องของของการทำงานอะไรเงี้ยคือมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเห็นผลว่ามันติดขัดแต่ว่าโอเคบางงานมันมันมีมันมีมันมีอะไรบางอย่างที่เราทำให้เราต้องเลื่อน
ไม่ราบรื่น
เออมันไม่ราบรื่นอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดจะไปก็อยากไปทำบุญกันหรือเคยบนอะไรเอาไว้ก็อาจจะต้องไปแก้แล้วเออเพราะว่าผมมาเคยบนไอ้ไข่เอาไว้แต่ว่ามันถึงจุดแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสว่างลงกลับไปแก้ก็เลยคิดว่า
อันนี้ต้องหาคิว
ถึงเวลาแล้วต้องลงกลับไปแก้แล้ว
เหมือนรู้สึกเหมือนมีอะไรมาเตือน
เหมือนมีอะไรมาเตือนใช่ช่วงนี้เป็นพิเศษ
แต่ก็คือเตรียมตัวเคลียร์
ครับ
แล้วเคลียร์คิวยัง
คิวไว้เลยใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้เคลียร์แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวน่าจะต้องหาแล้วเดือนหน้าต้องไปแล้ว
ภาวนาอะไรบ้างเดี๋ยวไปครับ
บอกเขาอยู่ครับเพราะว่าเขาจะมีรูปมีไอ้ไข่อยู่อะไรที่ที่ห้องก็จะบอกว่าเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปรู้แล้วรู้แล้วมีคนมาเตือนแล้วอะไร
เออเออ
อ่ะพี่โดมขออนุญาตถามเรื่องพี่แก้มหน่อยค่ะช่วงนี้เห็นพี่แก้มแบบกลับมาเหมือนรับงานในวงการ
ก็
เยอะขึ้น เหรอ
เยอะขึ้นครับแล้วก็สำคัญเลยคือจริงๆแล้วหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้รู้จนแบบว่าได้เห็นรายการที่ผมไปทำกับตั้มแล้วก็ชวนพี่แก้มมาคุยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เป็นรายการที่เราอยากจะ
อืม อืม อืม
มีพื้นที่ระบายให้กับเพื่อนพี่น้องในวงการของเราอะไรเงี้ยแล้วพี่แก้มก็เป็นคนหนึ่งที่เราคิดถึงเพราะว่า
อืม
เราอะรู้เรื่องราวเขามาบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดแต่คนส่วนใหญ่อะไม่ไม่ได้รู้เรื่องราวเลยก็เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะพี่แก้มมาคุยกันไหมมาลองมาลองคุยกันดูอะไรเงี้ยซึ่งก็เลยกลายเป็นรายการดีทอล์กที่ทุกคนได้เห็นครับแล้วก็มันกลายเป็นกระแสเหมือนกันที่
อืม อืม อืม
คนก็จะพูดถึงว่าเออไม่เคยรู้เลยว่าพี่แก้มเจอเรื่องราวมาหนักมากแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้เขาก็เป๋เลยแหละในวงการบันเทิงเขาก็ไม่กล้าเลยอะไรเงี้ยจนตอนเนี้ยเขาก็รักษาตัวเองดีขึ้นครับแล้วก็เริ่มกลับมา
อืม ใช้เวลานานไหมกว่าจะแบบว่าเจรจากับพี่แก้มมานั่งพูดคุยเปิดใจกันอีกครั้ง
ไม่เลยครับโทรไปบอกเลยว่าพี่แก้มแบบมีรายการนี้นะผมเพิ่งทำแค่สองเทปเองยังไม่มียังไม่มีเอ่อสปอนเซอร์ยังไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยมี
อืม อืม
budget นิดหน่อยนะอยากมาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาก็เขาก็ตอบตกลงทันทีครับไม่ได้คิดอะไรเลยเพียงแต่ว่าโอเคในวันที่ก่อนถ่ายอ่ะเราก็เขาก็กังวลนิดนึงว่าเอ๊ะ
อืม
การคุยในครั้งนี้มันจะคุยไปถึงประเด็นไหนบ้างอะไรเงี้ยเราก็อธิบายเขาฟังว่าอ๋อผมจะพูดเรื่องนี้นะเรื่องนี้นะเรื่องนี้นะอะไรเงี้ยพี่แก้มลองดูก็ได้ว่าสะดวกจะตอบตรงไหนไม่อยากตอบตรงไหนหรือถ้าถ่ายไปแล้วรู้สึกว่าตรงไหนแบบไม่โอเคอ่ะบอกได้อะไรเงี้ยครับซึ่ง
อืม พออืม
ใช่พอพอพอไปไปไปถ่ายปุ๊บเนี่ยวันนั้นทุกคนร้องไห้หมดเลย
อืมน้ำตาแตกเลย
ทั้งคนถามคนตอบคนนั่งอยู่หลังกล้องอะไรเงี้ยแล้วก็พอเอาเทปไปให้เขาดูเขาก็ไม่ได้ติดอะไรครับเขารู้สึกว่าก็ก็โอเคอะไรเงี้ยครับก็ไม่มีตัดตรงไหนเลย
อืม อืมดีใจไหมที่ได้เห็นพี่เรากลับมา
ดีใจ ดีใจดีใจแล้วก็ดีใจที่รู้สึกว่าเราได้พูดคุยกับเขาด้วยเพราะว่ามันมีอะไรที่มันติดค้างในใจผมอยู่เยอะเหมือนกันกับตั้มเองด้วยอะไรเงี้ยที่มีอะไรที่มันติดค้างกับพี่แก้มอยู่อยากขอโทษอยากบอกอะไรเงี้ยครับซึ่งวันนั้นในรายการเราก็ได้พูดทุกอย่างเต็มที่แล้วก็ได้เคลียร์ใจทุกอย่างเต็มที่
อืม
หลังไมค์ได้ได้รู้อาการพี่แก้มไหมว่าเขาเป็นหนักขนาด ไหนถึงขั้นอยากจะไปจากวงการบันเทิงไหม
คือรู้รู้บ้างครับรู้บ้างแล้วก็รู้ว่ามันมันหนักหนามากถึงขั้นว่าแบบเขาก็ไม่ได้อยากร้องเพลงแล้วเขาไม่มีความสุขกับการร้องเพลงแล้วอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราเป็นห่วงเขามาก เอ่อก็เราก็ในในฐานะที่เราก็เป็นเป็นเป็นคนที่ทำงานด้วยกันกับเขาแต่ก็ไม่ได้เป็นคนในครอบครัวแบบใกล้ชิดขนาดนั้นเราก็เลยโอเคได้ได้แต่ถามไถ่ห่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับคอยอัปเดตสถานการณ์ห่างๆแต่ว่าเราก็รู้แล้วแหละว่ามีแม่แล้วก็มีน้องสาวพี่แก้มเนี่ยคอยดูแลอยู่แล้วเราก็สบายใจได้แล้วแล้วว่าสองคนนี้เขาไม่ยอมปล่อยอยู่แล้ว
อืม
หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าเห็นภาพแก้มอารมณ์ดีอะไรนู่นนี่นี่น่าจะมีแบบอีกอีกมุมหนึ่งเลย
ใช่ครับคือผมอะก็ก็ก็บอกเขาแหละว่าจริงๆว่าคนอะไม่เคยรู้มุมนี้ของพี่แก้มเลยเพราะว่าถ้าเข้าไปดูใน ไอ จี พี่แก้มอะเขาก็จะเห็นแต่พี่แก้มมีความสุขมันก็คือมุมที่เขาอยากให้ให้ในมุมความ entertain ของเขาอะใน ไอ จี ที่คนมาตามเขาแฟนคลับเขาตามอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าอยากให้คนดูอะมีความสุขอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้เผยด้านลบให้คนเห็นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันกลับกลายเป็นว่าทำให้ด้านลบที่เขามีอยู่อะมันค่อยๆสะสมในตัวเองอะไรเงี้ยก็ก็สงสารครับถ้าถ้าพูดตรงๆคือผมผมเคยเจอเขาในสภาวะที่แบบเขาแย่มากๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึก เออรู้สึกเป็นห่วงเขามากๆโอ้ดีขึ้นมากครับตอนนี้คือรู้สึกได้เลยว่าเขาเขาแข็งแรงขึ้นแล้วเขาก็เอ่อเติบโตขึ้นกล้าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็
แต่วันนี้ดีขึ้นมากแล้วใช่ไหม
ความ
ก็ดีใจกับพี่แก้ม
ความพร้อมของเขาที่จะกลับมารับงานในวงการบันเทิงงานร้องเพลงต่างๆนี่ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์ในการเท่าที่เราได้คุยกับเขา
ถ้าถามในมุมผมก็รู้สึกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าโอเคในมุมพี่แก้มอาจจะบอกว่าเออมันอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนที่
อืม อืม
perfect ประมาณนึงนะเหมือนว่ารักรักความ perfect ประมาณนึงเขาคงอยากจะให้ตัวเองฟื้นฟูกลับมาเต็มที่มากๆอะไรเงี้ย
แต่ก็ถือว่าทุกคนได้ปลดล็อกเลยเนาะพอมานั่งเคลียร์กัน
ปลดล็อกเลยพอได้คุยกันแล้วปลดล็อกผมกับตั้มพี่แก้มอะไรเงี้ยปลดล็อกทุกอย่างเลย
อ่า โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่โดมพี่โดม insert ก่อนนะครับวิดีโอ
ครับ ขอบคุณครับ ครับผม